สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ ตอนนี้อยู่ใน เว็บของ YouTube นะครับ ตอนนี้มาดูอาจารย์สมศักดิ์ใช้ชื่อ S O M S A K เจ็ดสี่เจ็ด นะครับ ตอนนี้คนมาเป็นสมาชิกของอาจารย์ก็ สามพันสี่ร้อยสิบแปด คนนะครับที่เป็นสมาชิก แล้วก็คนที่เข้ามาดูก็หนึ่งสิบห้าล้านห้าแสนแปดหมื่นแปดพันยี่สิบเก้า คนนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเสกไพ่หาย แบบสองครั้งนะครับ ดูนะครับ ดูดีๆนะครับหนึ่งจับแล้วพลิกจำได้ไหมครับ เวลาทำนะครับ ต้องใจเย็นๆ หนูๆลองฝึกควงไม้ก่อนเพื่อให้นิ้วมีกำลังแล้วเราก็จะอย่างนี้เห็นไหมครับ จับลูดแล้วพลิก นะครับทำอย่างช้าๆนะครับ ดูกันอีกทีนะครับ ขึ้นอย่างนี้นะครับ ลูด ลงอีกทีนะครับ ขึ้นโหลดลงมาอย่างนี้นะครับไปจับ จับเลิบ เปลี่ยนขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมครับ จับเอานิ้วโป้งเนี่ยนะครับ ดันดันนะครับ ดันแล้วก็นิ้วชี้นิ้วนางจับขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้เป็นการเสกไพ่หายนะครับหนึ่งสองปุ๊บหลบนะครับ ดันเข้ามาอย่างนี้เห็นไหมครับ ต้องฝึกนะครับกำลังนิ้วเป็นสิ่งสำคัญหนูๆลองไปฝึกดูอันนี้เสกไพ่หายแล้วเราก็จะหลบ หลบขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมครับหลบขึ้นมาแล้วเราก็ปึ๊บก็ปาดว่าข้างหลังไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ก็ปาดข้างหน้าว่าข้างหน้าไม่มีอะไรเห็นไหมครับ จับปึ๊บแล้วก็จะหลบขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมครับ ลองฝึกดูนะครับ ลองฝึกดูนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวง่ายๆที่ไม่ต้องเสียสตังค์เลยตัวนี้ ก็คือเราใช้มือเราดันเห็นไหมนิ้วโป้งดันอย่างนี้นะครับ ดัน ขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บหายไปแล้วไหมครับ หลบนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางไอ้นิ้วนางกับนิ้วกลางขึ้นปุ๊บแล้วเราพลิกกลับอย่างนี้ลบ เอานิ้วโป้งนี้ดันขึ้นมาอย่างนี้ดันดันตรงนี้นะครับ ดันดัน ตวัดเร็วขึ้นปึ๊บ จับปึ๊บหลบหายไปแล้ว ปึ๊บให้เร็วๆหน่อยทำให้มันเร็วๆนะครับ ก็ทำให้มันเร็วๆแต่ช่วงแรกอย่าเพิ่งทำเร็วนะทำช้าๆก่อน ฝึกแค่เป็นจังหวะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็เก่งเองนะครับเดี๋ยวก็จะเก่งเองนะครับเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวก็จะเก่งเองจับปึ๊บ นี่ก็ไม่มีอะไรด้านฝ่ามือแล้วขยับหลังมือนะครับ จับดีๆแล้วก็ปึ๊บ ยังไม่ต้องเร็วนะทำช้าๆไว้ก่อนนะครับทำช้าๆไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวความเร็วค่อยเอามาว่าทีหลังให้ให้ให้หนีบไพ่ให้ได้ก่อน ลองเล่นดูนะครับตัวนี้ไม่ต้องเสียเงิน ฝึกได้เองขึ้นอยู่ฝีมือเราได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา นะครับลองฝึกดูครับลองฝึกดูครับ เล่นมายากลเล่นให้สนุกนะฮะไม่ต้องไปนั่งเครียดนะครับเล่นให้สนุกสนาน นะครับจับได้บ้างจับไม่ได้บ้างก็ช่างมันนะครับ ทำได้ไหมครับจับขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมครับลงพลิกปลึบกลับปิด เอานิ้วโป้งปรับบลุบหมุนให้มันเร็วหน่อยมันก็จะปลึบหายไปเลยไหมครับ จับ โอเคครับสวัสดีครับ